สวัสดีครับพบกับลุงตุลตุลชัยธรรมดุษฎีในรายการย่อเกษตรอเมซิ่งรายการที่จะพาทุกท่านไปรับแรงบันดาลใจจากวัยเก่าทั่วประเทศเพื่อจะส่งต่อคุณค่าความรู้และประสบการณ์ให้กับคนสูงวัยที่สนใจเรื่องของการเกษตรในแนวของรู้เพื่อเข้าใจสังคมสูงวัยย่อเกษตรอเมซิ่งวันนี้เรายังอยู่ต่อกันที่อำเภอแก่งหางแมว ดินแดนทะเลงามแห่งภาคตัวดอกจันทบุรีตามติดชีวิตของชาวบ้านธรรมดาก็หนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างไม่ธรรมดาหลายคนรวมทั้งผมต้องอิจฉาเขาคนนี้ด้วยชีวิตที่ทําเกษตรที่ไม่เหมือนใครหรือที่เรียกว่าทําแบบง่ายๆแต่เอาจริงครับตอนนี้นะครับผมก็กําลังอยู่กับคุณลุงขนนะครับซึ่งเป็นรองประธานกลุ่มวนกเกษตรอ,อยู่ที่ตำบลาวาอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับครับคุณลุงขนครับงานของคุณลุงคงจะยุ่งมากมายเลยใช่ไหมครับมีเวลาในการที่จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของพืชผักอะไรต่างๆในสวนไหมครับมีพอตื่นเช้ามากินกาแฟเสร็จก็จะไปไปสวนเลยแน,น่ประมาณตีห <5 S 1> ้าเราจะไปเก็บผักเนาะตีห้าเลยเหรอครับตีห้าจะไปเก็บผักเพราะว่าเราจะส่งผักประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเราจะไปส่งเพราะมีรถรับไปส่งร้านค่าข้างนอกอะ เลยครับเรา้องไปส่งรถรถเราเดี๋ยวไม่ทันรถไกลไหมครับที่เราจะต้องไปส่งต้องไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ในในหมู่บ้านรถมารับผักในหมู่บ้าน,นยังไงดีจังเลยแล้วมีผักอะไรบ้างครับที่คุณลุงปลูกอยู่ครับตอนนี้ที่ปลูกมีผักเลี้ยงผักไอสมิดผักเกต้แล้วก็ผักกูดพวกอย่างผัก,ผก ส่วนมากจะปลูกผักต้นเนาะผักที่เป็นต้นเพราะว่าปลูกครั้งเดียวกินตลอดชีวิต <c oughs> กินได้ตลอดเลยคิลูกล้านเลยปล <c oughs> ูกครั้งเดียวเ <c oughs> ข้าใจคิดเพราะเราเก็บไปแล้วก็ปลูกต่อไปอีกไม่เก็บไปแล้วมันก็แตกใหม่เพราะเราต้นมันอยู่เราเก็บขายอืมครับผักอะไรบ้างครับที่มันมีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุบ,บ้างผักผักกูดก็มีประโยชน์มากเลยนะผักกูดเอามากินยำก็ได้แจงก็ได้เป็นผักจิ้มก็ได้มีประโยชน์มากเลยแล้วก็เก็บไม่ยาก มันก็อยู่ต่ำๆถ้าป่าต้นก็เป็นผักที่เราเก็บผักขายประจําก็ผัก,ตผกเตล่ผักสมดผักเอเหลีองพวกนี้เราเก็บไปขายอยู่ประจําประจําเลย<ช>แต่เราจะเก็บวันเสาร์ข้าวมืดจะไปเก็บแต่ข้าวแล้วก็ไปส่งเขาอาทิตย์มันจะเก็บผักข้างหนึ่งแลพอสายมาก็พักผ่อนนอนหลับสบายสบายชีวิตมันไม่ลําบากเหรอฮะมันไม่มันไม่บีบรัดมากเลยหรอสบายๆนะถ,นะถ้าทําแบบนี้ข้าไปทํางานทํา พูดผักเชิงเดียวอะลำบากกว่าเพราะว่าต้องไปตากแดดตลอดเลยครับครับอันนี้เราทําภาคเดียวเราก็กลับมานอนมาพักผ่อนได้แล้วหรือว่าไปเที่ยวไปหาคนนู้นคนนี้ได้แล้วตลอดก็บอกกับผู้สูงวัยเทศเป็นเครื่องเทศเร็วหอมเร็วเร็วเร็วหอมเนี่ยอันนี้อันนี้เราเพาะใส่ถุงไว้ขายเรวหอมอันนู้นเป็นเป็นต้นเล้ลองชี้นี่ครับชี้เรวเลยเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ยต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่อะไรครับเนี่ยเนี่ยมาแปมครับ แล้วมีการแบ่งปันกับคนอื่นในเครือข่ายบ้างไหมครับเครือข่ายพวานเนาะครับครับก็แบ่งปันอยู่ใครคนที่มีมีไรน้อยเนาะก็มาขอบบแบ่งผักบ้างก็ไปเก็บเอาเลยครับพวกผักพวกไรเนี่ยไปเก็บได้เลยไปเก็บในสวนเลยเอามากินเอามาใช้ได้เลยครับในด้านความรู้ในด้านความรู้ต่างๆเนี่ยมีการแบ่งนั้นให้มครับสอนไปแนะนําไปตะเวนดูมีครับมีทุกวันที่สิบเอ็ดของเดือนเราจะมีการคุยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันว่าพืชผักนี่ปลูกเป็นยังไง คนตัวนู้นคนนู้นเป็นยังไงสลับกันแล้ว<ม>เราไม่ได้ประชุมที่เดียวเราจะไปเยี่ยมบ้านนู้นบ้านนู้นในสมาชิเกเครือข่ายของวัฒนาเกษต,ตรตำบลพวาเราเนี่ย เราก็ไปเยี่ยมบราน,นุนบรรน,นิต้งแรกๆเราต้องเอาต้นไม้ไปปลูกให้ด้วยแต่หลังนี่มามันปลูกเต็มแล้วเราก็ไปเยี่ยมไปเก็บมากินไ,ไปบ้าน,น้นก็ได้ผักน,นุนมากิน <c oughs> ไปบ้าน,นิเก็บกลับสลับกันไปเคร่ <c oughs> มันก็ม,รรม,กมีความหลากหลายมีความหลากหลายมีความใกล้ชิดกัน <c oughs> ใช่ไหมครับ <c oughs> รู้สึกว่าเราอบอุ่นแล้วไม่เหงาเนาะ <c oughs> ทำกา,การเกษตรพอหลังอายุมากๆแล้วก็กลัวว่าจะไม่มีแรงทำในเกี่ยวไหฮะไม่มีแรงทำแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยทำมันหนักเกินไปเราก็ทำเบาๆไม่ต้องทำงานหนัก ทำชั่วโมงสองชั่วโมงพักผ่อนได้แล้วของวันรับผ่มมาทำกติตั้งแต่ตีห้าเปนเก้าโมงพักผ่อนนอนหลับแล้วเท่สิบเอ็ดโมงสี่โมงเย็นก็ไปหาเที่ยวดูต้นรดน้ำต้นไม้อะไรบ้างแค่นั้นพอทันเช้าทำเย็นพอแล้วัองวันมันร้อนแดดก็อยู่บ้านเป็นชีวิตของคนที่มีความสุขจริงๆเลยนะครับจากป่าที่มันค่อนข้างแห้งแล้งเพราะว่ามีโอกาสที่กลับมาพัฒนาฟื้นฟูมันก็เลยทําให สดชื่นขึ้นป่ากลายเป็นผักที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ,รบโดยคุลุงเนี่เป็นรองประธานกลุ่มก็ได้ไปช่วยพัฒนาทำให้มีการเชื่อมโยงกันระหว่างผู้สูงวัยซึ่งกันและกันในพื้นที่ชนบทที่เข้ามาไกลมากเลยนะครับรัดเลาะมาตาม ุขเขาตามทุ่งต่างเนี่ยเราก็ยังมีคนอย่างคุณลุงขนอย่างนี้แหละนะที่จะคอยดูแลคอยดูคนอื่นที่เขาแบบเออช่วยกันในกลุ่มในชุมชนให้มันมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าลุงได้ใช้ชีวิตให้มันสมกับความเป็นผู้สูงวัยอย่างครบครันเลยทีเดียวครับการทำการเกษตรด้วยการเคารพธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งการที่คนคนหนึ่งมีชีวิตเดินตามปัจจยัย4ตลอด24ชั่วโมง ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจวันนี้นะครับเราจะนำสมุนไพรซึ่งเป็นมรดกของผืนป่ามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพด้วยการกลั่นครับมันมีนอะไรบ้างครับพอจะบอกได้ม้างไหมัะว่าแต่ละอย่างมันเป็นอะไรอันนี้ว่านว่านจ้าวลงเนี่ย ของบ้านสาววเราเราเอามากันอันนี้ต้องเอาประกันครับใช่ไหมครับเอาทั้งต้นทั้งใบเลยทั้งรากเลยเอามากันกันก็ได้กันแล้วเป็นเป็นน้ำมันเนาะน้ำมันเนี่ยน้ำมันบ้านสาวหลวงนี่นะฮะน้ำมันบ้านสาวหลวงอันนี้อันนี้น้ำมันมะกรูดนี่หรือครับอันอันนี้น้ำนี่น้ำมันมันแยกชั้นกันอยู่จริงเนาะมันไม่เข้ากันเลยมันไม่เข้าน้ำมันน้ำมันจะเบาฝาบอยู่ข้างบนน้ำก่บน้ำมันมันเข้ากันบนได้ เนี่ยพี่ก็บอกกันนะครับแยกกันเลยแล้วจําเป็นยังไงพี่ต้องทําขนาดนี้ก็เป็นการเรียนรู้นะฝากจัดการทรัพยากรที่เรามีเนาะถ้าปล่อยไว้มันก็ลกทิ้งหล่นทิ้งมะขูดเนาะแล้วไม่ใช้อะไรได้ครับพอดีอันนี้เราทําน้ำมันเนี่ยเราไปทํายาดมอแล้วน้ำกันเอาไปปรับปรับไปอากาศที่มันไม่ค่อยดีในห้องอับอับเอาไปฉีดใล้อากาศนั้นดีขึ้นมา รายการโยกเกษตร Amazing นั้นหลายท่านอาจสงสัยที่มาว่าความหมายเป็นอย่างไรผู้สูงวัยหรือโยหรือย oh ังโอเป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้เรียกคนอายุระหว่าง65ถึง75ปีมีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของประสบการณ์ยังถือเป็นวัยเก่าวัยที่จะส่งต่อความรู้งานเกษตร Amazing บนฐานปัจจัย4นั่นคือการสร้างชีวิตใหม่ สำหรับเกษตรผู้สูงวัยให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่เป็นภาระมีไรายได้พอเลี้ยงชีพมีความสุขและสุขภาพดีขึ้นฟาวิกฤตโควิด -19 ด้วยกระบวนการเรียนร่วมกันอย่างเช่นลุงขนของเราครับไไม่ด้ เกษตรคือพื้นฐานชีวิตแต่เดิมของคนประเทศไทยและเกษตรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันการเกษตรในแบบลุงมหนอำเภอแก่งหางแมวจึงเป็นการทำเกษตรที่มีคุณค่าและใช้วิถีวัฒนธรรมการดำรงชีวิตที่เคารพและนอบน้อมธรรมชาติก็เกิดระบบคุณค่าที่ทำให้กลุ่มคนของชุมชนหมู่บ้านอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ amazing ซ i ่งเป็นความมาสจย์ ทําในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของคนทําเกษตรในแบบโย่งเกษตรอเบซิ A ่งเรื่องราวของผู้สูงวัยที่สร้างแรงบันดาลใจเชื่อมโยงคนต่างวัยเข้าด้ยวยกัน